หงส์ไม่กินข้าวกับหมาจงใช้ปัญญาเอาชนะสิ่งนี้ มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ เมื่อสมัยที่คานธีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ยังเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษ และมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะคะซึ่งไม่ชอบคานธีมากๆ เขามักพูดเสียดสีคานธีอับอาย เพียงเพราะคานธีเป็นคนเอเชียผิวสีจึงเข้ากับอาจารย์ไม่ค่อยจะได้ แล้ววันหนึ่งเมื่อคานธีเดินไปกินข้าวที่โรงอาหาร เขาก็มองไปยังโต๊ะของอาจารย์ แล้วก็อยากจะขอไปนั่งร่วมโต๊ะกินข้าวกับที่โต๊ะเดียวกันกับอาจารย์ของเขา แต่อาจารย์กลับเอ่ยตอบกับคานธีออกมาก่อนเลยว่าหงส์กับหมามันกินข้าวด้วยกันไม่ได้นะ พอได้ยินคานธีก็นึกอะไรออกและตอบกลับอาจารย์ไปว่า ได้ครับงั้นผมจะบินไปกินที่อื่น อาจารย์ท่านนั้นก็โกรธมากเมื่อตัวเองถูกเปรียบเทียบว่าเป็นหมาจึงหาหนทางเพื่อที่จะเอาคืนคานธีให้ได้ และในระหว่างชั้นเรียนนั่นเอง อาจารย์จึงตั้งคำถามเพื่อที่จะถามคานธีต่อหน้าเพื่อนคนอื่นๆในชั้นเรียน ในใจของอาจารย์ทำเพียงแค่อยากให้คานธีอับอายบ้าง อาจารย์จึงถามคานธีว่า หากมีกล่องอยู่2ใบ ใบที่1ใส่ความรู้ อีกใบหนึ่งใส่ความร่ำรวย ถ้าเป็นเธอล่ะคานธี เธอจะเลือกกล่องไหน คานธีตอบแบบไม่ลังเลใจ ผมเลือกกล่องที่2ครับ ผมเลือกกล่องความร่ำรวย หลังจากได้ยินคานธีพูด อาจารย์ก็ยิ้มเยาะและตอบกลับไปว่า ถ้าเป็นครูนะครูเลือกกล่องใบที่1คานธีนึกอะไรออกอีก จึงตอบอาจารย์กลับไปว่า ใช่ครับอาจารย์ คนเราเนี่ยก็มักอยากได้ในสิ่งที่เราไม่มีอยู่แล้ว อาจารย์ได้ยินคานธีตอบมาแบบนั้น ก็ยิ่งโกรธหนักขึ้นไปอีก และมีอีกวันหนึ่ง เมื่ออาจารย์กำลังตรวจข้อสอบ และเจอกระดาษคำตอบของคานธี ซึ่งคานธีทำถูกหมดเลยทุกข้อ อาจารย์ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เลยเขียนไปในกระดาษคำตอบของคานธีในช่องคะแนนว่าไอ้งั่ง เมื่อคานธีได้รับกระดาษคำตอบของเขาคืน เห็นคำนี้ก็ตกใจ และเขาก็นั่งนึกอะไรสักพักหนึ่ง จากนั้นเขาก็ถือกระดาษคำตอบนี้เดินไปหาอาจารย์ และคานธีก็บอกกับอาจารย์ไปว่า อาจารย์ครับ อาจารย์เซ็นชื่อให้ผมเรียบร้อยแล้ว แต่อาจารย์ลืมคะแนนของผมครับจากเรื่องนี้หากตัวเราเองเจอสถานการณ์แบบคานธีโค้ชอยากบอกทุกคนนะคะว่าบางครั้งการที่เรายืนหยัดที่จะตอบโต้ในบางสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา มันไม่ใช่เรื่องแย่เลย แต่คุณจงใช้ปัญญาหรือสติที่คุณมีณขณะนั้นเพื่อแก้ปัญหาแก้สถานการณ์ตรงหน้าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และจงรู้เลยว่า คนที่คอยปาโคลนใส่ผู้อื่น มือของเขามักเปื้อนเป็นคนแรกเสมอ โค้ชโอขอฝากคลิปนี้ให้ส่งพลังและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเจอสถานการณ์ไหนอยู่ ขอให้รู้เลยค่ะ เพียงคุณมีสติปัญญาก็จะเกิด และคุณก็จะผ่านได้ทุกสถานการณ์